ในยุคตื่นทองของ AI ที่ใครๆ ก็พูดถึงกันอยู่ตอนนี้ เคยสงสัยกันไหมครับว่าใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะตัวจริง วันนี้เราจะลองมองข้ามเจ้าตลาดอย่าง Nvidia ไปก่อนนะครับ และไปดูกันว่าคลื่นลูกใหม่ที่กำลังซุ่มเงียบๆแต่ทรงพลังเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พอเห็นหุ้น AI พุ่งเอาๆเนี่ย หลายๆ คนก็คงอดคิดไม่ได้ใช่ไหมครับว่า เฮ้ย เราตกรถไฟขบวนนี้ไปแล้วหรือเปล่า ไอ้ความรู้สึกกลัวตกรถหรือ FOMO เนี่ย มันเป็นกันได้ทุกคนล่ะครับ แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะ จะเห็นว่านี่อาจจะเพิ่งเป็นแค่สถานีแรกของการเดินทางที่ยาวไกลมากๆเลยก็ได้ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยพระเอกของเรื่องนี้มีอยู่คนเดียวเลย นั่นก็คือ Nvidia ครับ คือเขาเป็นเหมือนยักษ์ใหญ่ที่ครองจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร AI ไปแล้ว ครองตลาดชิป AI หรือที่เขาเรียกกันว่า AI Accelerator ไปตั้ง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ฟังดูเหมือนเกมจบแล้วใช่ไหมครับ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เหรอ โอเค วันนี้เราจะมาดูภาพรวมที่มันใหญ่กว่านั้นกันครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมยุคตื่นทองของโครงสร้างพื้นฐาน AI มันถึงเพิ่งจะเริ่มต้น แล้วเราจะไปเจาะลึกยักษ์ใหญ่ สอง เจ้าที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ นั่นก็คือ Amazon กับผู้ท้าชิงที่น่าจับตามองมาก ๆ อย่าง AMD แล้วค่อยปิดท้ายด้วยการเปรียบเทียบมูลค่ากับศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของทั้งคู่กันครับ คือสงคราม AI มันจบแล้วจริง ๆ หรอ หรือว่านี่มันเพิ่งจะเริ่ม ลองนึกภาพตามนะครับในยุคตื่นทองสมัยก่อนเนี่ย คนที่รวยที่สุดกลับไม่ใช่คนที่ขุดเจอทองนะ แต่เป็นคนที่ขายพลั่ว ขายอุปกรณ์ทำเหมืองต่างหาก ซึ่งในโลกของ AI มันก็ไม่ต่างกันเลยครับ และไอ้ตลาดขายพลั่วที่ว่าเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน คือเอาแค่ปี สองพันยี่สิบห้า ปีเดียวนะครับ คาดกันว่าพวกผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ หรือที่เขาเรียกเท่ๆว่า Hyperscalers เนี่ย จะทุ่มเงินลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานรวมกัน สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ฟังไม่ผิดครับ สี่แสนล้าน เงินก้อนนี้มันมหาศาลขนาดที่ว่าสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกได้เป็นร้อยๆตึกเลยนะ นี่แหละครับ โอกาสของจริงมันอยู่ตรงนี้ แล้วถ้าจะถามว่าใครคือคนขายพลั่วรายใหญ่ที่สุดก็คงต้องเป็นเจ้านี้เลยครับ Amazon คือหลายคนอาจจะรู้จักเขาในฐานะเว็บขายของออนไลน์ใช่ไหมครับ แต่พลังที่แท้จริงของเขาในสนามรบนี้เนี่ย มันมาจากธุรกิจคลาวด์ที่ชื่อว่า Amazon Web Services หรือ AWS ต่างหาก ซึ่งผมว่าเขาเป็นเหมือนยักษ์หลับที่กำลังจะตื่นขึ้นมาเขย่าวงการ AI เลยล่ะครับ คือ AWS เนี่ยเขาเป็นผู้นำตลาดคลาวด์แบบเบอร์หนึ่งชนิดที่ไม่มีใครเถียงได้เลยนะ ด้วยส่วนแบ่งตลาดทั่วโลกที่กินไปแล้วเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วการเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขสวยๆนะครับ แต่มันคืออำนาจ อำนาจในการกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมทั้งหมด แล้วมันก็เป็นเหมือนป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับการบุกตลาด AI ของเขาด้วย ทีนี้เวลาเราจะดูมูลค่าของ Amazon เนี่ยอาจจะต้องมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงครับ อย่าเพิ่งไปตกใจกับค่า PE ที่ดูสูง ให้ลองมาดูตัวเลขที่เรียกว่า POCF แทน หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ มันคือการดูว่าบริษัทเนี่ยมีเงินสดจริง ๆ ไหลเข้ากระเป๋ามากแค่ไหน ไม่ใช่แค่ตัวเลขกำไรในกระดาษ ซึ่งตัวเลขของ Amazon ที่ สิบเก้าจุดสี่ เท่าเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่ง แล้วนี่คือไม้เด็ดของ Amazon เลยครับ เขามีกลยุทธ์ที่เรียกว่าทำกำไร สอง ต่อจากการลงทุนแค่ครั้งเดียว คืออย่างนี้นะครับ ต่อที่ หนึ่ง เขาก็ขายบริการคลาวด์กับโครงสร้างพื้นฐาน AI ให้ลูกค้ารายใหญ่อย่าง OpenAI แล้วก็เก็บเงินไปตามปกติ แต่อีกต่อหนึ่งเขาก็เอาไอ้โครงสร้างพื้นฐานชุดเดียวกันเป๊ะๆนี่แหละ กลับมาใช้พัฒนาระบบหลังบ้านของตัวเอง ทั้งระบบแนะนำสินค้า จัดการคลังสินค้า โลจิสติก โอ้โห มันคือการยิงปืนนัดเดียวได้นก สอง ตัวของจริงเลย ยังไม่หมดนะครับ จุดแข็งอีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เขาสร้างชิปของตัวเอง อย่างเจ้า Trainium เนี่ยก็เกิดมาเพื่อฝึก AI โดยเฉพาะเลย ส่วน Inferentia ก็จะเก่งเรื่องการเอา AI ไปใช้งานจริง แบบที่ทั้งถูกและแรง แล้วก็ยังมี Graviton โฟร์สำหรับงานทั่ว ๆ ไปอีก การที่เขาทำแบบนี้ได้เนี่ย มันทำให้ Amazon แทบจะไม่ต้องพึ่งพาใครเลย แล้วก็ยังเป็นการสร้างคูเมืองที่ลึกมาก ๆ จนคู่แข่งข้ามตามมาได้ยากสุด ๆ เลยครับ เอาละครับ พักจากยักษ์ใหญ่ที่มั่นคงอย่าง Amazon ไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูผู้ท้าชิงที่กำลังพุ่งขึ้นมาแบบน่าจับตามองสุดๆกันบ้าง นั่นก็คือ AMD ครับ เขาคือดาวรุ่งพุ่งแรงที่ประกาศตัวชัดเจนเลยว่า ผมนี่แหละจะมาท้าชิงบัลลังก์ AI GPU จาก Nvidia คำพูดของลิซ่าซู ซี อี โอ ของ AMD เนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่การตั้งเป้าลอยๆนะครับ แต่มันคือการประกาศสงครามกับ Nvidia ไกลๆเลย ลองคิดดูสิครับ การตั้งเป้ารายได้จาก ห้าพัน ล้าน ให้กลายเป็นหลายหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปีเนี่ย โอ้โห ถ้าไม่มั่นใจจริงนี่พูดไม่ง่ายนะ แล้วความมั่นใจที่ว่าเนี่ย มันก็มาพร้อมกับแผนงานที่ชัดเจนมากครับ ดูแผนการปล่อยของเขาสิครับ ไล่มาเลย เอ็ม ไอ สามสองห้า เอ็กซ์ เอ็ม ไอ สามห้าศูนย์ ไปจนถึง เอ็ม ไอ สี่ห้าศูนย์ คือไทม์ไลน์มันแน่นเอียด แสดงให้เห็นเลยว่าเขาเร่งเครื่องพัฒนาแบบสุดๆ นี่มันคือการเดินเกมรุกแบบที่ตั้งใจจะหายใจรดต้นคอ Nvidia แบบไม่ให้พักกันเลยทีเดียว แล้วไม่ใช่แค่แผนนะครับ AMD เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วด้วยดีลประวัติศาสตร์กับ OpenAI คือเขาจะส่ง GPU Series Instinct ไปให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ OpenAI ด้วยกำลังไฟรวมกันสูงถึง หก กิกะวัตต์ คือกำลังไฟขนาดนี้มันจ่ายไฟให้เมืองใหญ่ ๆ ได้ทั้งเมืองเลยนะครับ นี่มันคือการตอกย้ำว่าเทคโนโลยีของ AMD เนี่ยได้รับการยอมรับจากเบอร์ต้น ๆ ของวงการแล้วจริง ๆ พวกนักวิเคราะห์ถึงกับบอกว่าดีลนี้เป็น game changer เลยนะครับ คือมันเปลี่ยนเกมไปเลย เพราะมันไม่ใช่แค่สัญญาซื้อๆขายๆกันธรรมดา แต่มันคือการเอาอนาคตของทั้งสองบริษัทมาผูกติดกันแบบลึกซึ้ง เหมือนกับว่าสองยักษ์ใหญ่นี้เขาจับมือกันเพื่อจะสร้างอนาคตใหม่ของวงการ AI ไปด้วยกันเลย แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันบอกอะไรเราในมุมของการลงทุนบ้าง พอเกมนี้มันไม่ได้มีผู้เล่นแค่คนเดียวอีกต่อไป แล้วเราจะไปหาโอกาสการเติบโตจากตรงไหนได้ล่ะ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ มันน่าสนใจมาก ๆ มูลค่าตลาดของ Nvidia เนี่ยสูงกว่า AMD ประมาณ สิบสอง เท่า สิบสอง เท่าเลยนะครับ คือมันเหมือนเอาแชมป์มวยรุ่น Heavyweight มาเทียบกับผู้ท้าชิงที่กำลังไต่อันดับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วไอ้ช่องว่างที่มันใหญ่ขนาดนี้แหละครับ ที่ซ่อนโอกาสมหาศาลเอาไว้ ไอ้ช่องว่างมหาศาลเนี่ยนะครับที่บอกเราว่า AMD เนี่ยไม่จำเป็นต้องล้ม Nvidia ให้ได้ด้วยซ้ำถึงจะโตได้ แค่แค่พวกเขาสามารถไปแย่งส่วนแบ่งตลาดมาจาก Nvidia ได้ แค่เสี้ยวเล็กๆ แค่นิดเดียวจริง ๆ นั่นก็อาจจะหมายถึงมูลค่าบริษัทที่เติบโตแบบก้าวกระโดดมหาศาลได้เลย สุดท้ายแล้วต้องบอกว่าสนามรบ เอ ไอ เนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นจริง ๆ ครับ การมองหาคลื่นลูกต่อไปของการสร้างมูลค่ามันเลยไม่ใช่แค่การมองว่าใครเป็นผู้นำในวันนี้ แต่คือการมองหาว่าใครคือผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่ง ใครคือคนที่กำลังวางรากฐานสำหรับอนาคต เพราะฉะนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่าใครจะชนะวันนี้ แต่เป็นใครกันที่จะเป็นคนกำหนดหน้าตาของโลกในวันพรุ่งนี้
ก็จบไปแล้วสำหรับการส่องโอกาสหุ้นแถว สอง ในกลุ่ม AI และ Cloud แม้หลายคนอาจรู้สึกว่าตกรถ Nvidia ไปแล้ว แต่เรายังเห็นว่า Amazon และ AMD มีโอกาสเติบโตสูง และมีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่ง ที่น่าสนใจไม่แพ้หุ้นแถวหน้า สำหรับ Amazon เราได้เห็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์ที่ยืดหยุ่น พร้อมการสร้างรายได้ สอง ทางจากลูกค้าภายนอก และภายในองค์กร ส่วน AMD แม้จะเป็นคู่แข่งของ Nvidia แต่ก็เร่งเครื่องอย่างเต็มที่ทั้ง GPU Data Center ใหม่ และสัญญาขนาดใหญ่กับ OpenAI และ Oracle สิ่งสำคัญคือการมองโอกาสและความเสี่ยงอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าตลาด การแข่งขัน หรือการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี การติดตามข่าวสารและตัวเลขทางการเงิน จะช่วยให้เราเข้าใจเกมนี้ได้ดีขึ้น ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุนอะไรดี เพื่อไม่พลาดคลิปวิเคราะห์หุ้นเชิงลึกในอนาคต และจำไว้ครับ คลิปนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน นักลงทุนควรใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจลงทุนครับ